รวมราคา iPhone 12 นะครับที่ถูกที่สุดในแต่ละโปรของแต่ละค่ายนะครับผมจะราคาเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ตี๋โอมาเล่าให้ฟังต้องดูคลิปนี้ก่อนไปจองนะครับจะได้รู้ว่าราคาที่ถูกที่สุดเนี่ยมันเท่าไหร่และรวมไปถึงว่า
ใช่แล้ว ครับผม
กำตังไปเนี่ยจะต้องกำตังไปเท่าไหร่ถ้าอยากได้ราคาถูกสุดจะต้องกำตังไปเท่าไหร่นะครับผมไปถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
เออ
ราคาของแต่ละเจ้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและก็รวบรวมมาแล้วรวมไปถึงต้องขอบคุณภาพจาก
ครับผม
iPhone Mod ด้วยนะครับผมได้เป็นข้อมูลทำให้พวกเราเนี่ยมาเล่าให้กับทุกๆคนได้ฟังรวมไปถึงเราก็จะได้พูดเพิ่มเติมไปด้วยว่าเราจะต้องเก็บเงินเอาเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่เพื่อไปถอย
ใช่ครับ
iPhone 12 นะครับผมทุกรุ่นนะครับออกมานะครับผมไป
อือหือ
ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไป
อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปก่อนด้วย <laughs> หยอกนะครับผม
<laughs> ไปครับ
รุ่นเราจะพูดกันทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่ iPhone mini นะครับ
12มินิจนถึงที่ใหญ่สุด
iPhone 12 iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับผมซึ่งเดี๋ยวขอพูดของราคามาตรฐานก่อน
12 Pro Max ครับผม
ราคามาตรฐานคือราคาอะไรตี๋ไอ
ราคามาตรฐานคือที่เป็นของ Apple เอง
ใช่นะครับผม
ที่อยู่ใน Apple Store ออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็นศูนย์
ใช่
Apple Store ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามหรือว่าจะเป็น
สตูดิโอเซเว่นอารมณ์ประมาณเนี้ยไอคอนสยามหรือว่าApple
เซเว่นอะไรแบบนี้
Store Central World อะไรเนี่ยนะครับราคาเขาจะเป็น
ครับผม
standard ราคา
โอเค
iPhone 12 mini เนี่ยเอาจริงราคาถูกสุดเท่าไหร่
ถูกสุดนะครับ
บอกแค่เฉพาะรุ่นที่ถูกที่สุดเลย
64กิก 25,900 บาท
25,900 บาทนะครับผม
ครับผม
iPhone 12 ครับ
รุ่นถูกสุด64กิกเหมือนกัน 29,900 บาทครับ
เพิ่มมาอีก 4,000 iPhone 12 Pro
ใช่แล้ว iPhone 12 Pro นะครับตัวนี้ความจุจะเพิ่มมาจากเดิมหน่อยเป็น 128กิกนะครับ
ครับ
36,900 บาท
ราคาเพิ่มมาประมาณ 7,000 บาทนะครับผมจะ
ครับผมโดด
โดดจาก 12 มาเป็น 12 Pro เนี่ยโดดมา 7,000 บาท
ครับ
แล้ว 12 Pro Max ครับ
ก็128กิกเริ่มต้นอยู่ 39,900 บาทครับ
อันเนี้ยน่ารักมากเพิ่มมาแค่ 3,000 นะครับผม
3,000 โอ้มันเพิ่มน้อยกว่า
เพิ่มน้อยกว่า
ระหว่างมินิมา
มินิมา 12 ใช่ครับผมอันนี้คือราคามาตรฐานนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพูดถึงโปรโมชั่นที่สมมุติถ้าเราไปซื้อแล้วเปิดโปรรายเดือนกับ 3ค่ายใหญ่นะครับผมวันนี้ขอเอามา3ค่ายใหญ่ก่อน
12 นะ ครับผม อือหือ ครับ
นะครับก็คือ
คือ
True Move
ครับ
นะครับ AIS แล้วก็ DTAC นะครับผมต้องมาบอกก่อนว่าโปรใหญ่ที่สุดของแต่ละค่ายเนี่ยมันเป็นโปรอะไรตีไอ
ครับผม TrueMove กับ AIS เนี่ยโปรใหญ่สุดก็คือ 1,699 บาท
True Move กับ AIS
ใช่ครับ
1,690 อันนี้เป็นราคาที่เราต้องจ่ายต่อเดือน
ต่อเดือน
นะครับผม
ถึงจะได้ราคาที่เรากำลังจะพูด
แล้วเราก็จะได้เน็ตได้ค่าโทรได้อะไรอย่างนั้นมานะครับผมแต่ว่าอีกค่ายหนึ่งล่ะ
ใช่ครับ ของ DTAC
DTAC
โปรที่จะได้เครื่องเนี่ยถูกที่สุดคือต้องสมัคร 2,199 บาทนะครับ
2,199 ด้วยนะ
ใช่อีกแล้ว
เป็นโปรใหญ่ของทาง dtac ซึ่งไอติดโปรใหญ่เนี่ยราคาก็แรงแล้วนะเดือนละ 2,000 นี่แรงมากนะ
เดือนละ 2,000 แต่ก็ด้วยความที่จะได้เครื่องเนี่ยตอนแรกซื้อเนี่ยถูกลงไง
โอเคนะครับผมถูกไม่ถูกเดี๋ยวมาฟังกันนะครับผมในค่ายของ
เดี๋ยวดูแล้วกัน
True นะครับผม iPhone mini 64 กิกนะครับผมราคาจาก 25,900 บาทเหลือ
15,100 บาท ลดมา 10,000 ใช่ไหม
หมื่นกว่าด้วยซ้ำนะ
หมื่นกว่าหมื่นกับอีก800 บาท
หมื่นกว่าส่วน AIS นะครับราคาอยู่ที่
15,100 บาทเหมือนกันเลย
15,100 บาทนะครับในส่วนของ
ใช่ครับ
dtac นะครับ
อันนี้ dtac จะพิเศษกว่านิดนึงก็คือราคาจะอยู่ที่ 13,900 บาทครับแต่ก็แลกกับด้วยการที่มันโปรแพงกว่า
ย้ำอีกครั้งโปรแพงกว่านะโอเค iPhone 12 นะครับผมราคาเริ่มต้น 29,900 บาทนะครับ
ครับ
64 กิกนะ ของ True เท่าไหร่ครับ
เหลือ 19,100 บาทเหมือนลดมา 18,000 เหมือนกันเลย
ลดมา 18,000 เหมือนกันเลยครับผม
ใช่ครับผม
ในส่วนของ AIS
ก็ 19,100 บาทเหมือนกันอันนี้ก็เท่ากันกับตัวของ
10,000
True Move
และของ dtac นะครับ
ก็ราคาอยู่ที่ 18,200 บาทครับผม
12,800 บาทนะครับ
18,200 บาท
18,200 บาท
ครับผม
โอเคก็ลดไปอีกประมาณเกือบพัน
เดี๋ยวเราอาจจะเอามาเทียบกันดูว่าเอ้ยมันอะไรยังไงมันดูความคุ้มกับอันนี้หรือเปล่าอีกทีหนึ่งนะอันนี้เอาราคาคร่าวๆไปก่อนในแต่ละรุ่น
เอาราคาที่ถูกที่สุดอะเอาไปมากคือเผื่อเพื่อนๆกำตังไปจะได้ง่ายหน่อยเดี๋ยวเราคุยกันว่ากำตังไปเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาบวกอีกที iPhone 12 Pro นะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ครับ
36,900 บาทนะครับความจุเนี่ย128
ครับ
กิก
ใช่
โอเค
นะครับของ
ค่ายของ True เท่าไหร่
TrueMove เหลืออยู่ 26,100 บาทก็ลดมา
20,000
18,000 เหมือนกันเลย
หมื่นกับอีก800
ใช่ 10,000 กับ 800นะครับผม
โอเคครับผม
ส่วน
AIS
AIS ก็ 26,100 เหมือนสองค่ายนี้เขาจะตีราคามาเท่าๆกันเลยนะ
สองค่ายเนี่ย คือโทรคุยกันแล้วนะครับผมว่าเฮ้ยกูราคาเท่านี้นะเว้ยจับมือกันนะเว้ยนะครับผม
พอกัน เดี๋ยวจริงๆจริงๆมันต้องลงลึกในเรื่องของโปรโมชั่นอะไรอีกเยอะ
เดี๋ยว
อันนี้ต้องค่อยว่าแล้วกัน
อันนี้เป็นราคาที่ถูกที่สุดย้ำกันอีกรอบนึงอยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูรีบรีบเลยนะครับผม
ครับผม
ในฝั่งของ dtac เท่าไหร่ครับ
ในฝั่งของ dtac นะครับ เหลืออยู่ 25,200 บาทอันนี้จะถูกกว่า
ก็จะถูกกว่าค่ายก่อนหน้านั้นไปประมาณหลักพัน
หลักพันครับผม
นะครับผมในส่วนของ iPhone 12 Pro Max นะครับผม
ครับอันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่สุดละ
ตัวใหญ่สุดนะครับความจุ 128 กิกเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ 39,900 บาทอยากจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนแวะนิดนึง
แวะ
อันนี้เนี่ยเป็นอันเดียวที่ราคาเท่าเดิม
เออ
เป็นราคาเริ่มต้นเท่าเดิมรุ่น iPhone 12 Pro iPhone 12 iPhone 12 mini เนี่ยสตาร์ทมาแพงกว่าเดิมทุกอันเลย
อ่าฮะ
โอเคอันนี้แวะมานิดนึงอ่ะเท่าไหร่ครับ 39,900 บาทในฝั่งของ Apple ที่เป็นมาตรฐานของ True Move เท่าไหร่ครับ
ครับ TrueMove ก็เหลือ 29,100 บาท
โอเคลดไป 10,800
ก็เหมือนน่าจะเป็นมาตรฐาน นั่นแหละนะครับผม
AIS เท่าไหร่ครับ
ก็เหมือนกันเลย
เท่ากัน
29,000 กับอีก100นะครับ
โอเคครับผมในฝั่งของ DTAC
DTAC ก็จะเหลืออยู่ 28,000 กับอีก200 บาทครับผม
28,000 กับอีก200 บาทนะครับผมก็จะถูกกว่าไปประมาณ
ใช่
1,000 บาทนะครับ
ถูกกว่า 1,000 บาท
เรามาคุยกันต่อเลยว่าถ้าให้วิเคราะห์โปรเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยราคาต่างกันของ DTAC เนี่ยโปรเนี่ยจะอยู่ที่ 2,199 ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่ว่า AIS กับ True เนี่ยรายเดือนเนี่ย
1699
1699 เอาไปว่า
500 บาท
500 บาท 500 บาทนี่คือส่วนต่างที่เราต้องจ่ายทุกเดือนนะครับ
ครับ ครับผม
ที่เราต้องจ่ายทุกเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเครื่องที่ DTAC ดั้มลงมาให้มันถูกลงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ไปสักเกินไปเราจ่ายเกินไปสัก2เดือนแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
DTAC จะแพงกว่าละ
เริ่มแพงกว่าละ
DTAC จะเริ่มแพงกว่าละ
เพราะว่าห่างกันแค่พันเดียว
ห่างกันแค่ 1,000 บาทแต่ว่าจะรายเดือนที่เราต้องจ่ายเพิ่มอีก500 500 500อ่ะ2เดือนมันก็เท่าทุนละเลยจากตรงนี้เนี่ยถือว่าขาดทุนละ
เออ
เลยเดือนที่2เข้าไปเนี่ยจะถือว่าขาดทุนละและสัญญาพวกนี้เนี่ยมันติด1ปี
ใช่ใช่ ใช่ครับไม่ว่า1699หรือ2199ของทั้ง3เนี่ย1ปีทั้งหมดเลยนะครับเราต้องแบบไม่สามารถไปย้ายโปรหรือว่าจะลดลงกว่านี้ไม่ได้ละ
ใช่อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับผมถ้าแบบนี้เนี่ยขอมา recap กันอีกทีหนึ่งสรุปกันอีกรอบหนึ่งได้ไหมว่าถ้าเราอยากกำเงินไปซื้อเลยเนี่ยในฝั่งของ True Move หรือ AIS ในแต่ละรุ่นแต่ละอันเนี่ยรุ่นที่ต่ำที่สุดเนี่ยเราจะกำเงินไปเท่าไหร่ดิไปถึงจะถอย
โอเค
iPhone 12 ออกมาได้ iPhone 12 mini ครับในฝั่งของ
15,100 ใช่ไหมจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่ราคาที่เบ็ดเสร็จกับการที่เราจะเอาตังค์
ครับ
15,100 ไปจ่ายเลยไม่ได้นะ
ยังไม่ได้จะต้อง
ยังไม่ได้ จะต้องมีการเสียค่าชำระล่วงหน้าอีกนะครับโดยการค่าชำระล่วงหน้าหลายๆคนงงว่าคืออะไรจริงๆอ่ะค่าชำระล่วงหน้าก็คือเหมือนเป็นการเอารายเดือนนี่แหละมาย่อยมาให้เราจ่ายไปก่อน
เขาไม่มั่นใจว่าเราจะอยู่ครบไหมอย่างน้อยๆต้องเอาเงินไปจ่ายล่วงหน้าสัก
ใช่
2-3 เดือนก่อนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คร่าวๆนะ
ใช่ ประมาณนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้น 15,100 บาทรวมกับค่าจ่ายล่วงหน้าแล้วเท่าไหร่
ของ True Move นะครับอยู่ที่ 5,350 บาท
5,350 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
24,450 บาทในการที่จะเอา iPhone 12 mini 64 กิกมานะครับ
โอเค ในส่วนของ iPhone 12 ในรุ่นเริ่มต้นล่ะ
ครับผม
เป็นราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ก็บวกจากราคา 19,100 บาทไปอีก 5,350 บาทก็รวมกันมาเป็น
คือ
24,450 บาท
24,450 31,450 บาทกำเงินก้อนนี้ไปจะได้ iPhone 12 รุ่นเริ่มต้นมา
ครับผม
64 กิกมานะครับผมในฝั่งของ
ใช่แล้ว
iPhone 12 Pro ล่ะกำเงินไปเท่าไหร่ถึงจะถอยออกมาได้ครับ
ครับผมจะต้องกำเงินไป 31,450 บาทนะครับ
นะครับผมถึงจะได้เครื่องนี้มานะครับผม
ใช่แล้ว
ในส่วนของ iPhone 12 Pro Max จะต้องกำเงินไปเท่าไหร่ครับ
จะต้องกำเงินไป 34,450 บาท400
34,450 บาทนะครับผมถึงจะได้
ครับผม
iPhone 12 Pro Max รุ่นเริ่มต้นก็คือ 128 กิกกลับมานะครับผมเผลอๆบวกค่าล่วงหน้าแล้วราคาใกล้เคียงกับของเดิมเลยนะครับผม
ใช่ ใช
เอาเป็นว่า
่
บวกค่าล่วงหน้าแล้วเนี่ยจะใกล้เคียงกับ
เครื่องเปล่า
เครื่องเปล่าประมาณเพิ่มอีก 5,000 อ่ะจะได้เครื่องเปล่า
ๆเออ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เขาลดให้ 10,000 อ่ะ
เออ
เขาลดให้ 10,000 แต่ว่าเราต้องจ่ายล่วงหน้าอีก 5,000 กว่าบาทอ่ะส่วนต่างมันคือ 5,000 นะครับผม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามองจริงๆแล้วนะครับผมเพื่อนๆจะประหยัดเงินไปได้แค่ประมาณ 5,000 กว่าบาทในแต่ละอัน
แต่ต้องเสียรายเดือนอีกนะ
แต่ว่าทั้งนี้ต้องเสียรายเดือนเดือนละ 1,690 บาทนะครับผมใครที่ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ถึงอย่างตี๋โอก็ใช้เดือนละไม่เท่าไหร่เอง
ใช่ครับ เออเดือนประมาณ 600 300อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบโหเราต้องจ่ายเพิ่มแพงขึ้นไปอีก
นะครับ อันนั้นน่ะ อาจจะต้ องมองในทางเลือกเป็นเครื่องเปล่านะครับผมนี่ยังไม่รวมถึง DTAC ที่โอ้โหรายเดือนเดือนละ
ใช่ครับ
2,000 กว่าบาทนะครับผมอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับผมถ้ามาสรุปนะครับผมในความรู้สึกของตี๋โอเนี่ยถ้าเพื่อนๆถ้าไม่ได้ใช้รายเดือนที่ราคานี้อยู่แล้วเนี่ยอาจจะดูเป็นเครื่องเปล่าก็
อ่า เออใช่เครื่องเปล่าน่าจะคุ้มกว่านะ
น่าสนใจนะครับผม แต่ถ้าอยากได้ที่มันราคาถูกกว่าเดิม 5,000 ก็โอเคอย่างเงี้ย อันนี้สรุปราคามาให้แล้วนะครับผมกำเงินไปเท่านี้เลย
อือหือ
โอเคนะครับผมวันนี้ก็มาสรุปอย่างรวดเร็วนะครับว่า iPhone ที่ราคาที่ถูกที่สุดนะครับถ้าติดโปรแบบสูงสุดแล้วเนี่ยราคามันจะประหยัดไปได้ประมาณนี้นะครับผม
นะฮะ ใช่
แล้วก็คำนวณความคุ้มค่าให้แล้วบอกไปไกด์แบบคร่าวๆไปแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้เตรียมตังค์ไปถูกกำเงินไปถอย
ครับ
iPhone ได้อย่างถูกต้องนะครับผม
บางทีบางคนไม่รู้ไงเห็นราคาแรกมาปุ๊บเอากำไป
ใช
อัน่นี้อ้าวมันต้องเพิ่มไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ใช่นะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะก็ประมาณนี้อย่าลืมกด subscribe channel อาตี๋รีวิวไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้เราหาข้อมูลแบบนี้มาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับผม
ครับผม
โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
ครับ